แกงสีคืออีบ่เผ็ด แต่ความจริงก็บ่เผ็ดค่ะ <laughs> พี่น้องชะอมแน่นๆเลยค่ะ ดู ใส่มือไปเลยนะจ๊ะเนาะ น้ำพริกค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกับ Noizaapazap แล้วจ้าวันนี้ Noizaapazap ก็มีเมนูหลายเมนูเลยมื้อเนี่ยเนาะอันนี้เป็นเอ่อแกงแกงกะทิ แกงไอ้ฟักทอง แกงบดฟักทองแล้วจ้ะเนาะอยากกินไหมพี่น้อง ใส่หมูจ้ะแล้วจะหูควันออกห่วยๆด้วยจ้ะเนี่ยโอ้ยบ่เห็นควันเลยเนาะในกล้อง <laughs> แล้วก็มีน้ำพริกกะปิมาอีกแล้วจ้าน้ำพริกกะปิอู้ดู เบิ่งค่ะเบิ่งอันนี้เป็นน้ำพริกกะปิน้องสาวเนาะน้องนัทเขาทำมาให้เลยวันนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะจ๊ะเนาะอันนี้เป็นเอ่อไข่ชะอมทอดนะจ๊ะเนาะทอดแบบนี้เลยค่ะทางนี้ นี่ เอ่อแล้วก็ มีผักอันนี้เอิ้นว่า Endive เอิ้นบ่ค่อยถือก็ขออภัยด้วยค่ะเนาะภาษาสวีดิชเนี่ยหากว่าเคยเห็นความจริงเขาจะเป็นกอใหญ่ๆนะพี่น้องเขาจะเป็นคล้ายๆกะหล่ำที่เขาจะเป็นแบบหุ้มๆกันจังซี้เขาจะมีสองสีสีนี้กับสีนี้แต่ว่าอันนี้มันเป็นก้านก้านใหญ่เขาจะประมาณนี้นะ แล้วเขาจะหุ้มไปจังซี้ค่ะหุ้มไปจังซี้ค่ะเนี่ย เออทีนี้เอ่อที่ทำงานเนี่ยเขาเอาใบสวยๆออกไปออกไปเขาไม่เอาอันนี้แล้วเราเอามากินได้มันแซ่บเลยค่ะมันหวานนะคะเนาะอันนี้นี่เป็นใบนอกใบนอก อันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ เนาะค่ะมีสองสีสีแดงกับเอิ้นว่าสีอันนี้เอิ้นว่าสีขาวมั้งเป็นหน่อไม้ฝรั่งนะจ๊ะเนาะโอเคเนาะค่ะเนาะก็ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ่อยากเว้าหลายเนาะจ๊ะเนาะเดี๋ยวสิเบื่อกันซะก่อนเรามากินเลยดีกว่าเนาะจ๊ะเนาะมื้อนี้เราก็ กิน น้ำพริกกะปิของเรากับชะอมโอ้ยพี่น้องชะอมแน่นๆเลยค่ะดู เบิ่งอวดจักหน่อยกันเด้อแน่นๆเลยค่ะ ขอแบบแน่นๆเลยมื้อนี้ขออนุญาต ใส่มือเด้อค่ะเนาะอืม ใส่มือไปเลยเนาะจ๊ะเนาะ อื้อหือ ทั้งพริกทั้ง คำใหญ่โพด คำใหญ่โพดแต่บ่ถอย เอาใส่ปากเลย อืม แกงฮ้อน ขออนุญาตใช้ช้อนด้วยจ้ะแกง อืม อืม สดน้ำน้ำโอ้ย แกงคือแซ่บแท้ บุ้ย เฮ็ดเองเฮ็ดเองย่องเจ้าของเอง อืม บ่ได้มีด หั่นแล้วจ้ะเนาะ ชะอมเน้นๆ แกงแกง น้ำพริกค่ะ ขออนุญาต มึงไหมอันไม่ดับอ่ะ อันเนี้ย หม้ออะไร อืม ถ้ากลับถ้า บ่มั่นใจเนาะมื้อนี้เราก็บ่มั่นใจว่ามันย้านไข่แตก เราก็ใส่กระทะอีกใบหนึ่งน่ะค่ะ ฮ้องเอาฮ้องเอาคว่ำเอา อืม แกงสีคือสิบ่เผ็ด แต่ความจริงก็ บ่เผ็ดค่ะ <laughs> ไม่ไม่หยอกๆเผ็ดพอดีจ้ะ ฟักทอง หมูนุ่มๆ ฟักทองมันๆ โอเคค่ะทุกคนมื้อนี้ต้องลาไปก่อนเวลาหลายแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวกินทีหลังอีกค่ะเพราะว่าเก็บได้บ่เป็นอย่างเนาะค่ะเนาะไม่หายไอ้ไม่หายแล้ว เดี๋ยวเก็บไว้กินพรุ่งนี้หมอเฮงงานนะจ๊ะเนาะเอ่อมื้อนี้ก็ต้องลำลาไปก่อนค่ะขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะเนาะจังใดก็พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า